บทที่สอง เซียงเซียง เซียงเซียง เสียงเรียกดังกระทบโสตประสาท คล้ายมีใครกำลังเขย่าแขนเธออยู่ กู้เซียงรู้สึกเหมือนทั้งร่างแตกละเอียด มีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังอยู่รอบกาย หลังลืมตาขึ้นช้าๆ เธอก็พบกับหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบต้นๆ ใส่เสื้อยืดสีขาว เหงื่อโซมกาย แววตาร้อนรน เหวินจิ้ง กู้เซียงพึมพำ พอเห็นอีกฝ่ายฟื้น เหวินจิ้งก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วรีบส่งขวดน้ำให้ ตกใจแทบแย่ ดีขึ้นบ้างหรือยัง เมื่อเธอไม่ตอบ เหวินจิ้งจึงพูดต่อ เมื่อกี้ผู้กำกับโกรธมาก ถ้าเฉินซีอยากจะเปลี่ยนตัวแสดงก็ช่างเถอะ ไม่งั้นจะเป็นเราที่เสียเปรียบ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ บทอะไรก็ไม่สำคัญหรอก แค่เป็นที่รู้จักก็พอ ชื่อเฉินซีฟังดูไม่ค่อยคุ้นหู แต่ไม่ทันจะได้ถาม ใครบางคนก็ตะโกนเรียกเหวินจิ้ง เหวินจิ้งปาดเหงื่อแล้วหันมาบอกกู้เซียง รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันกลับมา ห้องพักนักแสดงค่อนข้างแคบ มีเสื้อผ้าและรองเท้าวางระเกะระกะ บนโต๊ะมีของกินเล่นและน้ำดื่มตั้งอยู่ แต่หลังจากเริ่มมีชื่อเสียง กู้เซียงก็ไม่ได้ใช้ห้องแบบนี้อีก ในหัวของเธอเต็มไปด้วยความสับสน โดยเฉพาะการได้เจอกับเหวินจิ้ง ตอนเริ่มเข้าวงการบันเทิง เหวินจิ้งคือผู้จัดการส่วนตัวคนแรกของกู้เซียง พวกเธอมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ด้วยความที่วุฒิภาวะยังน้อย เหวินจิ้งจึงต้องอยู่เบื้องหลังเพื่อจัดการเรื่องวุ่นวายต่างๆให้กู้เซียง นอกจากจะคอยแก้ปัญหาให้แล้ว ยังต้องออกหน้าขอโทษบรรดาผู้กำกับและเพื่อนร่วมงานแทนเธอบ่อยครั้ง เพื่อที่ทางเดินสู่การเป็นศิลปินของกู้เซียงจะได้ราบรื่นราวกับโรยด้วยกลีบกุหลาบ เหวินจิ้งไม่ยอมให้อีกฝ่ายรักกับเหลียงจี้ เพราะตอนนั้นเธอยังเด็กมาก สนใจแค่ความต้องการของตัวเอง เมื่อทะเลาะกันมากเข้า เหวินจิ้งก็ไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ดาราอีกคน พอนึกถึงเหลียงจี้ กู้เซียงรู้สึกถึงความแค้นในใจ เธอยันตัวขึ้นจากเก้าอี้แล้วก็ต้องตกตะลึงเมื่อเหลือบไปเห็นภาพในกระจก ในนั้นคือเด็กสาววัยแรกรุ่น ใบหน้านวลเนียนไร้เดียงสา ริมฝีปากชมพูระเรื่อ ฟันขาวเรียงตัวสวย ดวงตาโตกลมสนิท ผมยาวสลวยเป็นมันวาวอย่างคนสุขภาพดี เมื่อลองยกสองมือขึ้นลูบคลำใบหน้า เงาในกระจกก็เคลื่อนไหวตาม ปลายนิ้วของเธอสัมผัสถูกผิวที่อ่อนนุ่มเนียนละเอียด ไม่ใช่ผิวที่มีแต่เครื่องสำอางหนาเตอะจากการปกปิดวัยที่เพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว นี่มันฉันเมื่อสิบปีก่อนนี่ พอนึกถึงเหวินจิ้งที่ยังดูสาวและสวย กู้เซียงในเสื้อเบสบอลตัวโคร่งก็คลำกระเป๋าเสื้อแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งออกมา มันคือโทรศัพท์รุ่นเมื่อสิบปีก่อน ภาพพักหน้าจอยังเป็นดาราที่เธอชื่นชอบ หลังกดปุ่มปลดล็อกด้วยมืออันสั่นเทา ด้านบนขวาสุดของหน้าจอก็ปรากฏวันที่ สิบหก เดือนสี่ ปี สองพันสิบสี่ สิบปีก่อนจริงๆด้วย กู้เซียงหยิกแขนตัวเองอย่างแรงจนผิวขาวเนียนเป็นรอยแดง ความเจ็บปวดที่ได้รับคือเครื่องยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความจริง เธอปิดปากตัวเองพยายามกั้นไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมา น้ำตาพรั่งพรูไม่ขาดสาย ไม่รู้ว่ากำลังดีใจหรือเสียใจกันแน่ กู้เซียง ชายหนุ่มสวมหมวกแก๊ปคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา พอเห็นกู้เซียงปิดปากร้องไห้โดยไม่มีเสียง เขาก็หน้าเจื่อนทันที คุณร้องไห้เหรอ วงการนี้ไม่มีใครได้ดั่งใจไปทุกอย่างหรอกนะ รีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อย ผู้กำกับมีเรื่องจะคุยด้วย พออีกฝ่ายหันหลัง กู้เซียงเช็ดน้ำตาแล้วนั่งลง สิบปีก่อนเธอเคยมาที่นี่ในฐานะดาราหน้าใหม่ ใช้เวลาช่วงพักในห้องที่แสนจะอึดอัดคับแคบแห่งนี้ เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้แสดงภาพยนตร์ แม้จะเล่นเป็นนางรองที่บทไม่มากนัก แต่กว่าจะแย่งชิงมาได้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกัน ก่อนเข้าสู่วงการ กู้เซียงไม่ได้มีชาติตระกูลสูงส่ง ไม่มีผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง สิ่งเดียวที่มีคือความสวยและใบหน้าที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โชคดีที่ยุคของเธอให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมาก ขอเพียงหน้าตาดี ผู้คนก็พร้อมจะให้อภัยและเอ็นดูแล้ว แต่วงการบันเทิงมีคนหน้าตาดี แวะเวียนเข้าออกไม่ขาดสาย และส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ไม่นาน กู้เซียงเดินทางมาเมืองจีเพื่อหางานทำ ไม่คิดว่าจะถูกแมวมองชวนไปถ่ายโฆษณาเครื่องดื่ม และได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดี หลังออกอากาศ บริษัทจึงชวนเธอเข้าสังกัดเพื่อปั้นให้เป็นศิลปิน บริษัทที่เธอเซ็นสัญญาด้วยยังไม่โด่งดังเท่าไหร่ เป็นเพียงบริษัทเล็กๆที่หลายคนมองข้าม เธอเองก็เป็นแค่ดาราหน้าใหม่ งานส่วนใหญ่จึงได้มาจากการดิ้นรนและแย่งชิงอย่างหนักหน่วงของเหวินจิ้ง ภาพยนตร์ทุนสร้างต่ำเรื่องนี้ชื่อว่าเหมยจวง เนื้อเรื่องเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมความรักระหว่างนักแสดงสาวกับทหารในช่วงแรกของการปฏิวัติประเทศ เมื่อผู้กำกับสนิทกับผู้บริหารของบริษัท เหวินจิ้งจึงพยายามผลักดันให้กู้เซียงได้บทนางรอง บทนี้มีความสำคัญไม่น้อยเพราะเล่นเป็นเพื่อนของนางเอก แม้จะไม่โดดเด่นมากแต่ก็ได้ออกหลายฉากอยู่ สำหรับดาราหน้าใหม่ นี่คือโอกาสดีที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง เฉินซีคือนางเอกของเรื่องนี้ แต่หากเทียบกันแล้ว กู้เซียงมีประสบการณ์และถูกจับตามองมากกว่า ต่างจากอีกฝ่ายที่ได้รับบทเด่นในภาพยนตร์เป็นครั้งแรก กู้เซียงไม่ได้อยากจะชิงดีชิงเด่นกับใคร แต่เป็นเฉินซีที่ขอเปลี่ยนตัวนักแสดง เพราะอยากให้เฉินเล่ยลูกพี่ลูกน้อง ได้เล่นบทนี้แทนกู้เซียง เฉินเหล่ยมีจุดเริ่มต้นคล้ายกู้เซียง ต่างตรงที่ยังไม่เคยผ่านงานแสดง ไม่เหมือนกู้เซียงที่เคยถ่ายโฆษณามาแล้ว เธอจึงต้องอาศัยเส้นสายของตระกูลเฉินเพื่อให้ผู้กำกับยอมสลับบท เมื่อเป็นเช่นนี้ กู้เซียงจึงต้องรับบทหญิงใบ้แทนบทนางรองที่เป็นเพื่อนของนางเอก บทของหญิงใบ้ง่ายกว่ามาก แค่หนึ่งชั่วโมงก็ถ่ายจบแล้ว เพราะไม่มีบทพูดแม้แต่บทเดียว ที่กู้เซียงต้องแสดงคือฉากเดินผ่านหมู่บ้านของเหล่าทหาร พวกเขาบังเอิญเจอกับหญิงใบ้ที่กำลังซักผ้า ก่อนที่เธอจะชี้บอกทางให้ นี่คือทั้งหมดที่กู้เซียงต้องแสดง จากตัวประกอบที่พอจะมีบทพูดอยู่บ้าง เปลี่ยนไปเป็นนักแสดงที่ไม่มีบทพูดและออกเพียงฉากเดียว เป็นใครจะยอมรับได้ เช่นนี้เธอจึงมีปากเสียงกับผู้กำกับ รวมถึงเฉินซีด้วย ระหว่างคนที่ไม่เคยมีผลงานด้านการแสดงกับคนที่เป็นนางเอกหน้าใหม่อย่างเฉินซี แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ต้องเลือกเข้าข้างนางเอก ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว กู้เซียงถูกรุมตำหนิจนเป็นลม ทำให้ต้องไปโผล่อยู่ที่ห้องพักนักแสดง เมื่อนึกย้อนถึงการกระทำที่ผ่านมา เธอก็รู้สึกว่าตัวเองงี่เง่ามาก ผู้บริหารระดับสูงเรียกเธอไปอบรม ทั้งยังกำชับให้สงบเสงี่ยมเจียมตัว จนเหวินจิ้งต้องออกหน้าไปขอโทษผู้กำกับและพี่น้องตระกูลเฉินแทน ไม่อย่างนั้นกู้เซียงจะไม่มีโอกาสได้แสดงแม้แต่บทของหญิงใบ้ เมื่อไม่พอใจกับบทบาทที่ได้รับ เธอจึงแสดงแบบขอไปที ภายหลังเมื่อกลายเป็นคนมีชื่อเสียง จึงถูกชาวเน็ตหยิบยกผลงานเก่าๆขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้ว หล่อนก็ไม่มีอะไรโดดเด่น โดยเฉพาะความสามารถด้านการแสดง เล่นแข็งทื่อเหมือนแจกันที่ไร้ชีวิต ตอนนั้นเธอแค่ทำในสิ่งที่แจกันควรจะทำ แต่กู้เซียงในวันนี้ไม่ได้คิดเหมือนเดิมอีกแล้ว แม้หน้าตาจะเป็นส่วนสำคัญ แต่ฝีมือการแสดงก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะเคยมีประสบการณ์ เธอจึงรู้ว่าทุกครั้งที่ปรากฏตัวหน้ากล้องมีความหมายเพียงใด นักแสดงที่ฉลาดจะไม่ทิ้งโอกาสในการแสดงแม้แต่ครั้งเดียว อาจเพราะตอนนั้นเธอยังเด็กเลยคิดไม่ได้ ในเมื่อวันนี้เข้าใจทุกอย่างแล้ว เธอจึงปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำตัวเป็นดาราหน้าใหม่ที่ไร้ประสบการณ์อีก กู้เซียงเดินไปหยุดที่หน้ากระจก หญิงสาวในนั้นงดงามราวกับภาพวาดของจิตรกรชื่อดัง ที่ผ่านมาเธอแทบไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยปละละเลยจนร่างกายทรุดโทรม เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าชีวิตวัยสาวนั้นสำคัญเพียงใด รูปโฉมที่งดงามนั้นมีค่าแค่ไหน มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ จะต้องกลัวอะไรอีก เธอพึมพำกับตัวเอง กู้เซียงจะทวนจะทวงคืนทั้งรูปโฉม หน้าที่การงานและตำแหน่งในวงการบันเทิงทั้งหมด ยกเว้นผู้ชายเฮงซวยคนนั้น แม้แต่ความตายเธอก็ไม่กลัว ก็แค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้าของกู้เซียง ก่อนที่เธอจะผลักประตูแล้วก้าวออกจากห้องพักนักแสดงด้วยความมั่นใจ จบตอนค่ะ